ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ เสียงรถแล่นพรืดยาวก่อนเบรกสนั่นทำให้หญิงสองวัยในครัวต้องมองหน้ากัน มาแล้วล่ะค่ะพ่อพวงมาลัยของบ้านนี้ ยังดีนะคะที่ให้เที่ยวเตร่ไปค้างอ้างแรมที่ไหนเป็นต้องกลับมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไปทำงานทุกเช้า เขาไม่เคยนอนบ้านเลยหรือคะ ขัตติยานีเกือบร้อง มิน่า วันโน้นรีบร้อนออกจากโมเตลจนชนเธอเข้าแต่ก็ยั้งปากไว้ เพราะดูท่าคุณแม่บ้านจะไม่เห็นเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องเล็กเลย เธอเตรียมเครื่องฝรั่งแบบที่ป้าสอนไว้นะป้าจะไปดูคุณชาติหน่อย แม่บ้านกุลีกุจอแล่นออกไปรับหน้าเจ้านายหนุ่มซึ่งเจ้าตัวกำลังเดินหาวสีหน้างัวเงียผ่านประตูห้องรับแขกเข้ามา ไปนอนบ้านเพื่อนคนไหนอีกล่ะคะ ได้นอนบ้างหรือเปล่าหน้าตายังง่วงอยู่เลย ผมขออาบน้ำแล้วนอนพักสักครึ่งวันห้ามปลุกนะ ช่วยโทรไปบอกเลขาผมด้วย ทานของเช้าก่อนค่อยนอนไม่ดีเหรอคะ จะได้ชิมฝีมือแม่ครัวคนใหม่ด้วย ไม่ละป้า ร่างสูงในเสื้อผ้ายับยุ่งทำท่าจะผละไปเลยหากคล้ายจะเพิ่งนึกได้เลยหันขวับมา แม่ครัวใหม่ อ๋อ ยายอะไรนะชนีเอ้ยยานีใช่ไหม เออเขาเป็นไงบ้างล่ะป้า ใช้ได้นะคุณเมื่อวานทำอาหารฝรั่งให้ป้าชิมสตูสเต็กอะไรนั่นแหละ ฝีมืออย่างกับคนเคยอยู่บ้านฝรั่งมาก่อน เช้านี้ป้าเลยให้ทำไข่ดาวเบคอนแบบที่คุณชาติชอบ ทานก่อนค่อยนอนนะคะ โอเคทำแล้วจัดไว้แล้วกัน ผมขออาบน้ำก่อนถ้าไม่ง่วงมากจะกินก่อนนอนก็ได้ คุณแม่บ้านเดินโคลงศีรษะบ่นพึมพำกลับมายังห้องครัวหลังตึก ซึ่งมีร่างละหงในผ้านุ่งสิ้นเสื้อลูกไม้เอวลอยแขนกุด กำลังยืนอยู่หน้าเตาแก๊ส ทอดไข่ดาวแล้วหรือหนูคุณชาติยังไม่ทานตอนนี้หรอกเขาจะอาบน้ำก่อน เฮ้อ ไม่รู้เที่ยวอะไรกันนักหนาหามรุ่งหามค่ำ แต่ยังดีที่ยังรักสะอาดกลับมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ให้บ่นอย่างไร ลงท้ายคุณแม่บ้านก็ต้องวกมาตรงนายหนุ่ม ยังมีดีอะไรสักอย่างจนได้ โถเอ๋ยคนแก่ ช่างไม่รู้เสียเลย สมัยนี้ถ้าเที่ยวแบบนี้แล้วก็ ให้รักสะอาดอย่างไร ก็มีสิทธิ์เป็นโรคตายทั้งนั้นแหละ หนูชงกาแฟใส่เครื่องอย่างที่ป้าสอนนะ ป้าจะขึ้นไปดูข้างบน กาแฟเม็ดยี่ห้อนี้แพงมากนะคะ แต่อร่อยมาก คุณแม่บ้านชะงัก คเม่นดูคนผู้ที่หยิบโถกาแฟเม็ด ตักตวงใส่หม้อต้มไฟฟ้า ท่วงท่าทำราวกับเคยชงด้วยวิธีนี้ ไม่ใช่เพราะคุณแล่มเพิ่งสอนแน่ แม่คนนี้ดูแปลกๆ เมื่อวานพอคุณชาติพามาส่ง ป้าแรมก็จัดการพาหล่อนไปยังห้องที่เคยให้แม่ครัวคนเก่าอยู่ หล่อนยืนชั่งใจมองห้องขนาดไม่กว้างนัก เป็นอึดใจก่อนบอกแก ฉันขอทำความสะอาดก่อนนะคะ ที่นอนนั่น ขอเอาไปตากแดดก่อน พอมีผู้ชายมาช่วยยกของหน่อยได้ไหมคะ หล่อนทำอย่างกับเคยอยู่ตึกใหญ่โตโอฬารมาก่อนงั้นแหละ แล้วยังเสื้อผ้า พอแกรื้อตู้ ค้นผ้าซิ่นเก่าๆที่เคยใช้แล้วตัวเล็กแคบลง เพราะแกอ้วนขึ้นตามวัย เอามาส่งให้หล่อน หล่อนนิ่งมองอยู่เป็นอึดใจ ราวกับต้องทำใจ กว่าจะยอมรับเอาไปสวมผลัดแก้ขัด แกขึ้นไปยังตึกชั้นบนที่ห้องคุณชาติอย่างที่เคย ต้องดูแลกันมาแบบนี้ตั้งแต่คุณชาติเป็นเด็ก ตราบจนเป็นหนุ่มใหญ่ หน้าที่การงานใหญ่โต เพราะต้องรับผิดชอบบริษัทขายรถยนต์แทนมารดา ที่ถึงแก่กรรมเมื่อไม่นานมานี้เอง แกก็ยังต้องดูแลอยู่เช่นนี้ ดูสิ กลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้า กองกระจายบนเตียงผิดจากตอนเป็นเด็กเสียที่ไหน แกค้อนไปทางประตูห้องน้ำที่ได้ยินเสียงผิวปากเล็ดลอดออกมา บอกอารมณ์หนุ่มเจ้าสำราญ จนแกอดถอนใจไม่ได้ ไม่รู้ไปลอยละล่องอยู่ที่ไหนแทบทุกค่ำคืน ถามทีไรก็มักว่าไม่รู้จะกลับบ้านมาหาใคร พอคะยั้นคะยอให้ลงเอยกับสาวๆ ที่เขาเคยควงร่อนไปร่อนมา คุณชาติก็มักเบ้หน้า เรื่องอะไรเอาห่วงมาผูกคอ ผู้หญิงสมัยนี้อยู่กันอย่างฉาบฉวย ไม่อยากเอามาเป็นเจ้าชีวิตเราตลอดเวลาฮะคุณแรม แกเก็บเสื้อผ้าลงตะกร้า รอจนมีเสียงเปิดประตูห้องน้ำจึงค่อยหันมา นึกแล้ว ว่าเดี๋ยวป้าต้องมาตามตื้อผมลงไปกินข้าวก่อนให้นอน ผิดซะเมื่อไหร่ ตกลงจะเกงานหรือคะ โอ๊ยป้า บริษัทเป็นของเรานะฮะ ผมจะไปสัก3 โมงเย็นก็คงไม่มีใครกล้าว่าหรอก ถ้ามัวแต่เที่ยว เที่ยวแล้วเกงาน อ๋อ แล้วยังทำเรื่องเพราะเรื่องเที่ยวอีก เมาใช่ไหมคะ ที่ขับรถชนแม่ยายนีนั่นน่ะ เขาเป็นไงบ้างล่ะฮะ จิรชาติซัก ขณะเปิดตู้จะหยิบเสื้อผ้า ก่อนหันขวับมา เมื่อป้าแรมทำเสียงเล็กเสียงน้อย ก็ดีเกินคาดค่ะ ให้ใส่ผ้านุ่ง เสื้อเก่าของป้าเขาทำหน้าอย่างกับเหม็น เอ้า ก็ของเก่า จะให้เขาทำหน้าหอมได้ไง ป้าช่วยจัดการให้เงินเขาไปซื้อมาใช้แก้ขัดแล้วกัน เขามาแต่ตัว จะให้นุ่งอะไรอะไรที่ใส่มาชุดเดียวได้ไง คุณชาติรู้จักหัวนอนปลายเท้าเขาหรือเปล่าคะ จิรชาติหัวเราะ ขณะผลุบหายไปหลังฉากญี่ปุ่น สวมเสื้อผ้าในนั้น จะให้รู้จักได้ไง ป้าก็ ถ้ารู้จักขนาดนั้น มันต้องคนเคยอะไรอะไรกันนะสิ เดี๋ยวตีตาย ปากคอ ที่ถามก็เพราะเห็นท่าทางเขาอย่างกับคนไม่เคยทำงาน มือไม้งี้เรียวสวย อย่างกับมือคุณนาย เอ้า แล้วเขาทำกับข้าวได้หรือเปล่าล่ะ เดี๋ยวคุณชาติลงไปดูเองแล้วกัน ป้าให้เขาทำของเช้าแบบฝรั่งไว้ให้ จะล่อผมลงไปกินจนได้สินา ป้าลงไปก่อน เดี๋ยวผมตามไป รับรองไม่เบี้ยวฮะ ชักหายง่วงแล้ว เมื่อคืนอยู่ร้องคาราโอเกะเกือบตี 3กว่าจะถูกลากไปนอน ป้าแรมคอนก่อน ค่อยยอมผละออกจากห้องลงไปกำกับที่ห้องอาหารรอนายหนุ่ม เอ้า จัดเรียบร้อยแล้วนี่ จิต แกมาจัดเหรอ ป้าแรมถามเด็กสาว คนทำความสะอาดบ้าน ที่กำลังยืนเช็ดเคาน์เตอร์บาร์เหล้าตรงมุมห้อง เปล่าค่ะป้า คนที่มาทำครัวคนใหม่เป็นคนมาจัดค่ะ เรียกเขาคุณเชียว แกค้อนเด็กจิต พลางมองพิจารณาเหยือกกาแฟ บนแผ่นรองจานผ้าลูกไม้ วางชุดถ้วยกาแฟรอ โดยวางช้อนกาแฟเงิน ไว้ข้างถ้วยที่คว่ำรอถัดไป มีฝาโครเมียมครอบจาน ซึ่งไม่ต้องเปิด ป้าแรมก็สามารถล่วงรู้ได้ ว่าของเช้าแบบฝรั่งถูกครอบเก็บความร้อนไว้ภายใน มีมีดวางบนผ้าเช็ดปาก พับเป็นรูปสามเหลี่ยม มีแก้วน้ำส้มคั้น จานกระเบื้องบรรจุเนยห่อเล็กๆ กับถ้วยเล็กบรรจุแยม 2-3 ชนิด แม่คนนี้ต้องเคยเป็นคนใช้ฝรั่งมาก่อนแน่ เสียงผิวปากมาก่อนตัว ป้าแรมหันไปมองตานายหนุ่ม ที่มาทำหน้าพิศวงมองโต๊ะอาหาร โอ้โห วันนี้จัดให้ผมครบเครื่องจัง อย่างกับสั่งโรงแรมมาทำ ฝีมือแม่ยายนีแหละค่ะ จิรชาติลงนั่ง เปิดฝาโครเมียม แล้วก็ต้องทำตาปลิบๆ มองไข่ดาวทอดสวยราวกับฝีมือกุ๊ก ทอดคู่เคียงเบคอนทอด ล้อมด้วยผักประดับ ประเภทแตงกวามะเขือเทศฝาน อีกจานคือขนมปังปิ้งเหลืองตลอดแผ่น วางประกบมาสองคู่ ป้าช่วยไปเรียกเขามาคุยกับผมหน่อย เขาสั่งขณะลงมือเทกาแฟใส่ถ้วย กำลังใช้มีดเฉือนเบคอนใส่ปาก ร่างละหงก็มายืนตัวตรงอยู่เงียบๆ พอจิรชาติหันมามองก็เกือบหัวเราะ ตายล่ะ ป้าแรมจับคุณมาแปลงโฉมเป็นนางแจ๋วไปซะแล้ว ดิฉันกำลังรอชุดเก่าแห้งค่ะ เพิ่งซักตากเมื่อคืน หล่อนตอบเรียบๆแต่แก้มเข้มขึ้น เมื่อเขามองเสื้อลูกไม้ตัวเก่าของป้าแรม กับผ้าซิ่นยาวกลอมเท้า ความจริงคุณใส่แบบนี้สวยดีนะฮะ เหมือนสาวไทยโบราณดี เรียกดิฉันมาทำไมคะ จิรชาติปลายตามอง ท่ายืนตัวตรง โดยไม่ยอมค้อมตัว อย่างผู้น้อยกว่าพึงกระทำ เขาชี้ไปที่เก้าอี้ตัวหนึ่งง่ายๆ เชิญนั่งฮะ ทานกาแฟด้วยกันดีไหม อย่าดีกว่าค่ะ ดิฉันมาอยู่ในฐานะลูกจ้าง คุณแน่ใจหรือว่าจะอยู่ที่นี่แน่ ไม่ใช่พอหายโกรธสามี ก็หายวับไปหาเขาเลยนะ ถ้าจะไปดิฉันต้องบอกคุณก่อน แล้วถ้าสามีคุณมาตาม ผมคงไม่ถูกข้อหาล่อลวงเมียใครมาหรอกนะ ไม่มีใครมาตามที่นี่แน่ค่ะ ถ้าคุณไม่บอกใคร จิรชาติพยักหน้าในท่าใช้ความคิด เมื่อเห็นหล่อนมองไปทางเด็กจิต ซึ่งเป็นอีกคนในห้องนี้ ทำลึกลับแฮะ พูดเหมือนกลัวเด็กจิตหรือเขาจะไปบอกใครว่าหล่อนอยู่ที่นี่ เอ หรือจะเป็นผู้ร้ายหนีคดีมา